ค่ะสวัสดีเอฟ
สวัสดีค่ะ
ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะดูนะ นี่
ไปเร็วๆเอาโทรศัพท์ไปให้คุณยายก่อนสวัสดีค่ะป้าลุงก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปน้องนลินถือเอาโทรศัพท์ไปให้คุณยาย ไหนคุณยายอยู่ไหนให้พี่คุณยายเก็บผักให้พี่พลอยด้วย ให้คุณยายเก็บผักให้พี่พลอย
ไม่จ๋าแล้วทำไมแม่ถือไหวอ่ะ
เอา ก็นลินอยากได้แม่ก็ถือมาให้เอง ไหนอ่ะคุณยาย
คุณยายเหรอ
เรียกสิ
คุณยาย เอาตัวจับมาให้ กินได้โรดีฮูป กินได้โรดีฮูป
เบิ่งเลย
ซื้อมาจากกรุงเทพ
มื้อนี้มาไวๆได้มื้อนี้ คนบ่มีวันศุกร์
ไปแจกนะ
คนไม่มี วันหวยออก กับวันไอ้ตลาดคลองถม อ๋ออันนี้คุณยายมื้ออื่นต้องเก็บไปได้เนี่ย
ก็ไม่ได้ขาย
นลินเก็บผักให้พี่พลอยด้วย
ผักคือบ่ลกขายนี่บ่ใหญ่เลยคุณ
เออมื้ออื่นนี่สิเอาไปมื้อนี้ก็เอาไปคือกันไปเอาทางผู้ เออ
เอาซุมใหญ่ๆนี่นะนี่ยอดเอาซุมใหญ่ๆซุมนี้มันใหญ่นี่
เอาคอสให้น้องพลอยเนี่ยกับอันน่ะ
แม่จะถือให้หน่อย
ผักกาดกรอบย่างละหัวก็พอแล้ว
ผักกาดกรอบก็อยู่ในหัวในอันหัว
เออเอาอันคอสนี่ให้มันหัวหนึ่ง
คอร์ดซิวใช่
เนี่ยอันยังนี่เออ
ไปเอาอยู่ไป
มื้อเช้านี่ไปเอาทางผู้
มาหยังอุ่น
มาใส่ถุงให้น้องพลอย
เก็บหัวอยู่นี่
เออเอาคอสน้อยๆก็ได้มันอันนี้เอาแถวนี้
โอ้มันห่ำมันห่ำอุดรูดอยู่เมื่อเช้า นี่มึงไหนสลัดแก้วนะ
ผู้ผู้ผู้สลัดแก้วใหญ่อยู่แต่ผู้แม่นบ่
สลัดแก้วมันมันห่อใช่ไหม นี่มันงามมันไม่ได้ขายบ่อันนี้ก็บ่ลกไปขาย
ไม่หยัง
ผักสะแงะนี่
อ๋อเอาไปสุมือยายมื้อนี้เขาก็ไปห้าหกมัดผู้
บอก โอ้ยหาหกหนัก ไม่ได้ขายบ่
เหลืออยู่จังมัดเหลืออยู่สามมัด
ผักสลัดสลัดตามมื้อนี้ก็บ่เอาไปขาย เบิ่งผักสลัด
สลัดอยู่ภูกระเลอสองยังบ่ได้เอาออกยังบ่ได้ขายออกอยู่
โอ้ขายออกนะเท่าไหร่ก็ขายเอาไปไว้เฮ็ด
บ่มีคนมื้อนี้ก็บ่มีคน
โอ้ยเฮงเด็กออกเฮงสุก
เออ มาได้ก็จะอบไปจ่ายอันนั้นแล้วก็มา อันนี้ก็สิตัดไปอยู่มื้ออื่นอีอันอันนั้นก็มาสั่ง อันสาวขายผักนะ
เฮ็ดหยัง
เอาคอสมาให้ในเด้อมื้ออื่นเพิ่นว่า ครอสครอส ส้มสวนยามแมลงมาตลาดไวได้มื้อนี้
อือ
มาแต่ตลาดไวไว น้องนารินหองละอยากเมื่อละได้ฮอลลีฮูป
ผักอันนี้คือนานใหญ่เนาะผักอันนี้
เออ ผักกาดขาวอังกะจนอันนั้นล่ะ
ว่านพร้อมกันได้นี่ว่านมือเดียวกัน
บ่
เออ
มันบ่แดดใหญ่เอ้ย มันเกี่ยวกันอยู่บ่
จักแล้วนี่นี่นี่เห็นหัวมันเห็น
เออมันเริ่มล่ะ เขาฮ้องว่าหยัง
ผักอัน ผักที่จ้ะ ลืมละ อันนี้คือบ่เอาไปมันยังบ่ใหญ่บ่
โอ้เขาเอาไปยั่งอยู่หั่นล่ะบ่เขาเลยบ่ตัดไปมื้อนี้ฮะ
บ่ บ่
อืม
มันบ่ได้ขายบ่
ยั่ง
มันค่อยมันบ่เอามือ
อันของยายอันนั้นเราขายซองโหสาว
บ่
โหบักใหญ่บักใหญ่เขาก็เลยเห็นมันบ่ใหญ่เขาก็เลยบ่เอาไป
เออ
ของเราหันซองโหสาวเราขายยายฟังทางผู้
ยังแอ
เออเออนี่เออเออเออมื้ออื่นสิเล่มไปของเฮาเขาลอกแค่เลยเขาก็เลยยังบ่เอาไปคำตัวที่เขาเอาไปมันยังบ่ได้ขาย
สำนี้บ่ มันค่อยบ่เอามือกินเออกินแล้ว
เออเออตัดให้มันตัดมาไว้ใส่ตู้เย็นในบางทีพัดสู่น้องกิน คนก็บ่มีตลาดก็บ่มีคนแห้งมืออันเลขออกแห้งบ่มีคน บอกโอ้จะอบจ่ายค่าของแล้วกลับละ
เลขออกห้อยอันวันศุกร์ มันก็เลยเหมาะเจาะเข้าหากัน
เออมันแก่มันบ่ใหญ่เนาะค่ะมันอันนั้นพ่วงมันขึ้นสูงแล้วเนาะยายเนาะ
ออกสีม่วงๆเลยมันแก่แล้วเนี่ย
แม่ค้าอันน่ะก็บ่มามื้อนี้บ่มียายแมวยายอันอ่อนกับยายอันหยังบ่มีไผมาจักคน
เออ
ขายของได้ร้อยกว่าบาทจ่ายสี่ห้าร้อย
แม่ค้ากับบ่มีพ่อแม่ค้า
บ่แม่ค้าก็ย้าน มีแต่จุ่มเขาหั่นล่ะบ่งอันเขาเจอบหั่นล่ะ
เออ
พากันมาเฮ็ดหยังพวกบ่
เออ
ทางผู้เขาเป็นเอิดเติด
มีเหตุไปเหรอ
บ่มีไผไปเขาย้านวันศุกร์กับมือเลขออกนำอีก
เออ เอาสามหัวเลยค่ะ
อืมเอาไว้ตู้เย็น
อืมอืม อ่ะอันเอาขึ้นไป ไปทางป่ากันมาก็มีสิเป็น ปลูกผัก ผักอันนี้ก็บ่ได้บ่ไปขายผักกาดขาวบ่ได้ขายบ่
มันยังบ่ห่อเขานึกว่าใหญ่ไว้ให้มันห่อ มันสิห่อซ้ำหำบ่ห่อก็ห่อหัวเดียว
ห่อห่อกว่านี้นะต้น
มื้อ เออ
ต้นน้อยมันบ่ได้ขายบ่คือบ่ลกไปขายเอ็ดมัดละห้าบาท ลกไปลองเบิ่งในตัวที่ดีจริงๆ
<coughs> มื้ออื่นยังลกไป
เอ็ดสามต้นห้าบาทเอ็ดมัดละห้าบาท
กลับบ้านดีกว่า เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศหลังมาแต่ตลาดมื้อนี้มาเร็วก็เลยเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง คนบ่มีตลาดมื้อนี้ตลาดคลองถมใหญ่นำ แล้วก็มื้ออันเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ เมื่อก่อนไปเอารถก่อนน้องนลินจะอยู่ใส่ละได้ฮอลลีฮูป